มาพี่น้องเฮา ดังไฟกันนะบัด เป็นจั่งใดเป็นตาติดบ่ ดังไฟก็ได้ แต่มีครอบมีครัวนำเพิ่นบ่ โอ้ ฟืนน้อยตัวนี้ ไปอยู่ดอกผู้เพิ่นไปย่างห้างย่างหยังผู้เพิ่นไปขาย จะไปแจกบัตร ขายอ้อเพิ่นก็สิได้กินสุกี้ กินเนื้อย่างคือสิแซ่บอยู่ดอกติ อยากอยู่ดอก เนื้อย่างก็ได้ <coughs> กินข้าวกี้นี่ละก่อน ก่อนสิไปกินเนื้อย่าง อือ อุ้มลงโลด สุกเร็วๆให้มันได้กี้ เอา ใส่อีก ใส่สีหลายๆ ขึ้นก็ได้ อือ ใส่ละถ่านเฮาถ่านกับถ่านเก่านี่แหละเอา ถ่านเก่าก็ได้คือเก่านั่นล่ะ โอ้ย มันหยังคือจัง นี่แท้ โอ้ย บ่แม่นถ่านตัวนี้ เด้ ว่ามันมีถ่านบัดใด อันน่ะ ดังไฟกี้เขากี้จักบาทก่อนพี่น้องครับ เอา เอาบ่ต้องเบิ่งดอกกรรมวิธีเฮา เบิ่งตอน อันนี้ล่ะ เบิ่งตอนแล้วโลดมันจังคักพุด สุดยอดเลยพี่น้อง เออใหม่ซะเนาะเนาะ เกือบ สุดยอดเลยเบิ่งพี่น้องเขา รูดอันนี้ไป ปึ๊บลงอีกบัดโอ้ยพุ่น ในการ โอ้โหไฟคือลุกแท้ ไฟลุกไฟลุก กี้เขากี้ แม่นครับ คักบัดคักปะยัง กี้เขาตัว เขาห้วยเกลือครับพี่น้อง โอ้ รสชาติถ้าผู้ใดบ่เคยกินกะ เข้มครับ โอ้ยเกลือมันจะต้องเข้มเด้ เกลือเนาะก็ต้องเข้มตัวเนาะ คุณนะ <laughs> โอ้ เอามุมนี้แหละบัดนี้เฮา ได้การเลย เนี่ย วันนี้ก็พลิกดูจักหน่อยครับบ่แม่นหยังดอกมันไฟแห้ง มันบ่พลิกดูมันก็สิไหม้ ทีเดียว ผู้ใดเบิ่งอยู่ทางเมืองนอกเมืองหน้าก็นี่แหล้ว เป็นอยู่ในทางพุ่น มีข้าวเหนียวพอได้ จี้ข้าวบ่เนาะ บ้านเฮาก็นี่แหล้วครับแต่สิแล้ว โอ้โหเกลือตัว แซ่บคือเก่า เป็นอีกจักหน่อยกันอื้อ จังบ่ได้กลมเนาะ จะได้เนาะทางเพิ่นผู้เพิ่นไป แจกบัตรฟรีทางยโสธร กินข้าวกินน้ำไปเนาะ ก็เป็นลมละติปานนี้ โอ้ใหม่ซะเนาะเกือบเป็นใหม่ซะนี่ ปึ๊บนานโอ้ยเหลืองนะพี่น้องว้าย คักบัดนี้ นั่นนะ สุดๆสุดๆ นี่แหละ อาหารบ้านเฮานี่ สุดๆเลยล่ะพี่น้องครับ มาเบิ่งใกล้ๆมาเบิ่งใกล้ๆ อุ้ยพุ่นน่ะ เป็นจังไดครับพี่น้อง สุดยอดบ่ ว่ามันคักเกือบอยู่แล้วเว้ย วันนี้ก็ฝนตกอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่เบิดมื้อเบิดเว้นนะครับไปไสก็บ่ได้ อยู่บ้านอย่างเดียวเลยมื้อนี้นอนเว้นอย่างเดียวเลย ให้ว่า พักผ่อนเลย กินเลยพ่อ พ่อครับกินเลย แม่นเอาไว้เอาไว้แต่ขัวก็ได้ โอ้นะครับอุ้ยไฟกำลังแบบ แม่นย่างหนูนี่แห้งสิคักย่างหนูหน้าเนาะ ผู้ใดเคยกินหนูหน้ากะ นี่แหล้วไฟยังสิแล้ว แดงครึ่งๆพี่น้องฮะ ในการเลยคุณนะ สุดยอด สุดยอดสุดยอด เป็นจั่งใดทางนี้เฮา เอ้าแบตก็สิเบิดติเป็นจั่งใด แบตก็สิเบิดพอแบตบัดนี้ เออใกล้แล้วใกล้แล้วพี่น้องใกล้แล้ว ใกล้แล้วเฮาใกล้แล้วโอ้ยพุ่นน่ะ หาไฟจักหน่อยก่อนมึ้ย สุดๆ นี่แหล้ว อาหาร ชั้นเลิศ แต่พ่อแต่แม่พากินตั้งแต่สมัยน้อยๆนี่แล้ว ผู้ใดเคยกิน คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยครับผู้ใดบ่เคยกินก็คอมเมนต์ <coughs> ผู้ใดอยากกันนี่แหละมาหาฮอดดี้ทวีศักดิ์มาเยี่ยมมายามฮอดดี้เดี๋ยวฮอดดี้สิจี้ข้าวสู่กิน จี้ข้าวโรยเกลือ <laughs> แม่นตัวเนาะ เป็นจั่งใด โอ้ไหม้แล้วทางนี้บัดนี้โอ้ เกือบตัวนี้ ข้าตะเว้าโอ้ยตายซื่อๆ เนี่ย จั่งใดเฮาพี่น้องถือว่า กรรมวิธีในการ จี้ข้าวเฮามื้อนี้ก็ถือว่า ราบรื่นไปด้วยดีนะครับ ได้การเลยงามคักพร้อม เอ้ยสุดยอดเลย เป็นไงพี่น้องเฮาเดี๋ยวสิให้เบิ่งครับมันสิไหม้ก่อนให้มัน ได้อีกจักหน้อยก่อนเฮาสิเอาออกให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ถือว่า เรียบร้อยกรรมวิธีมื้อนี้ตั้งแต่ ดังไฟเลย เนี่ย โอ้ สิไหม้มันสิไหม้ก่อนมันสิไหม้ก่อน ต้องเบิ่งดูๆ อ่า น่าจะได้แล้วมั้งส่ำนี้ โอ้เอาละพี่น้องมันสิไหม้สิบ่แซ่บ อึบ จีเขา <coughs> จีเขาโรยเกลือพี่น้องเฮานี่ เสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อย ครับผม เดี๋ยว ขออนุญาตไปหากินข้าวก่อนบัดนี้ รับประทานอาหารก่อนครับพี่น้องครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ